อมน้ำมูตัดเสือ เหลือนั่นก็ตัดส่ง เหลือจากส่งเฮ็ดผ้าเซ็ตมือพี่น้อง <laughs> รวยคาถารวยจ้ะ ด้วยนะคะมืออื่นนี่มือสันวันดีมือร่ำมือรวยมือเฮาจะเป็นมหาเศรษฐีพี่น้องมืออื่นผู้ใดสิถือเลขก็ฉันนะสิฉันนะสินะคะนะคะมืออื่นนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องนะคะมื้อนี้ได้นมาถ่ายทำนะคะ อยู่ในวัดกุดแห่นะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งโค้งสุดท้ายนั้นผ่านไปเรียบร้อยเหลือแต่เลขผีบาปัจจุบันนะคะพี่น้องนะคะ
เลขผู้ใดบาทนี่
เลขยายจินดาผีบานะคะ ซึ่งมีสายทหารนะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งแปลกประหลาดแห้งนะคะ งวดนี้นะคะ สายทหารนะคะ มาครบ3ใบนะคะ ปกติแล้วสายทหารนะคะ จะมีแค่2ใบเท่านั้นเองนะคะ ปกติแล้วสายทหารจะมีแค่2ใบ แต่งวดนี้นะคะฉลากสัญจรนะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งมา3ใบนะคะ สลากสัญจรซึ่งมา3ใบนะคะ ใบแรกนะคะ สายทหารนะคะ เตรียมพร้อมเลยนะคะคือมาได้ไปเนี่ย มันสิแบตสิเบิด
เดี๋ยว มาใจเย็น
บ่ไปก่อนให้มันได้จัก 7-8 นาทีเนี่ย
เว้าสักก่อนแน่
นะคะ
เจ้าฝันบ่อยากถามว่าเจ้า
เจ้าฝัน
เจ้าฝัน
ฝันบ่
ว่าจังได
บ่เจ้าฝันพ่อข่อยบ่
บ้า
งวดก่อนเจ้าพวกฝันพ่อผู้นั้นผู้นี้
เขี้ยวต่อไปมันละว่าสิเป็นเล่าก็ว่าแม่
คิวต่อไปสิเป็นเจ้าหน่อยพ่อใหญ่
ฝันอ่านกิน YouTube เด้จังว่าแลน้ำ YouTube หลายๆนี่แม่นบ่
แมนนะคะ แมนฝันอ่านกินแต่ยูทูบพี่น้องเอ้ยของพระท่านละพ่อของจักเตียวข่อยแล้วฝันเห็นผู้ใดข่อยก็ฝันอ่านกินเอาข่อยจังใด <laughs> มาฉะนั้นแล้วข่อยบ่ได้น้ำหมู
โน่นน่ะอ่านกินโอปอรถเจ้า
เออแม่นอยู่
ปุ้ย
ส่องใหญ่ติ
เนี่ยซ่องไง
พี่น้องนะคะ
ส่องใหญ่150 โล
นะคะ นี่เลยนะคะก็คือนะคะ เอาเรื่องสายทหารก่อนนะคะ ใบที่แรกนะคะ
ค่ะ
มา8นะคะ ใบที่2มา1นะคะ แล้วก็ใบที่3นะคะมา0นะคะ ซึ่งจับคู่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือนะคะ40นะคะ แล้วก็50แล้วก็70ด้วยนะคะ ซึ่งใบทหารใบที่3จับคู่มาให้ด้วยมาเมื่อวานนี้หยกๆเลยนะคะ
ใบที่หนึ่งมา
มา
8ใบที่สองมา
8มา 1ใบที่3นี่ซึ่งจับคู่มาให้ด้วยเลยเมื่อวานนี้หยกๆเลยนะคะ ก็คือมา0นะคะ
แต่ว่าใบนี้พิเศษจับคู่ให้แม่นบ่คะเจ๊
ใช่ค่ะ ใบนี้พิเศษจับคู่ให้เลยนะคะ มักกระจัดนะคะ คัดกระจัดคือเก่านะคะ เพราะว่ามันเป็นสลักชั้นจรนะคะ พี่น้องนะคะ <laughs> นะคะเผาๆในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อาจารย์ล็อกลงมานี่ไงวืบเบิดทุกคนได้นั่งอยู่นี่นะ <laughs> ก็จะบอกไปให้เลยนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าอาจารย์ล็อกลงมานี่อันนั้นนะคะ เอา0มานะคะ ซึ่งจับคู่มาคือ40นะคะ
คู่เดียวบ่
บอ3คู่พุ่นนะ
40
แล้วก็ แล้วก็ 70 ซึ่งแปลกประหลาดมาก ซึ่งบ่รู้ว่าเพิ่นสิล็อกตัวใดนะคะ พี่น้องนะคะ เออนะคะ พี่น้องนะคะ อมนะโมตัดเสือเหลือนั่นกระตัดส่งระเบืออื่นเลยนะคะพี่น้อง โอ้จะคอยมาคอยจะมันอุกอัง
โอ้ยคนละใจสิขาดพี่น้อง
เพิ่นอิจฉาข่อยงามกว่าเพิ่นนะคะ เอานะคะ ทีนี้เลขฝันนะคะ มาข่อยฝันนะ
เอามีฝันอีกบ่ เอาฝันซะก่อน
นะคะ เอาฝันเลยนะคะ หลังจากเลขออกนะคะ พี่น้องนะคะ ฝันนะคะ พี่น้องนะคะ หรือว่าข่อยบ่ทันละพ้อของน้ำหมูจักเถื่อบ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ข่อยอุตส่าห์ประกาศหาผัวมือสองปอที่น้องเอิงนะคะ พี่น้อง บ่มีรถขี่นะคะ พี่น้อง แล้วข่อยก็บ่ได้เอิง <laughs> ข่อยเลยฝันกินเอานะคะ พี่น้องนะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ฝันค่ะพี่น้อง ขอโทษได้หลายเด้อ ถ้าผู้ใดเบิ่งฝันอ่านกินยูทูบ
ป้าแหล่ป้า
เจ้าพ่อแหล่เจ้าฟ้าวหนีเลย ฟ้าวหนีเลย
คิวต่อไป
เออ คิวต่อไปจักสิเป็นไผเนี่ยนี่ ผู้ชายสี่คนนี่นะคะ
เสียตัวหมดตี้สัน
ฝันอ่านกินยูทูบ ทั้งๆ ที่เขามีเมียอยู่แล้วแหม่ ป๊าด ที่โทษข่อยจนบ่อยากตื่นแหม่ มันพี่น้องเอ้ย ฮะ
กินดูที่สุดกินไผ
ฮะ
กินดูที่สุดกิน
กินพ่อใหญ่ทองใส
โอ้ย พ่อใหญ่ทองใสเสลอไปเนาะบาดนี้
อยู่ใสเนาะ
อยู่ใสบุญบ่อยู่ดอก
นี่เลยนะคะ
งานเขาไปยังต้องใส่
แม่น งวดบางกอนฝันเห็นพ่อใหญ่ทองใสมานอนนำ อุ้ย แล้วใส่แล้วกอดแล้วหอมข่อยคักแน่เนาะ เสร็จแล้ว แล้วนอนนำแล้ว แล้วจ่ายเงินข่อยแล้ว แล้วเขียนเลขให้เลย 735 แล้วว่าข่อยก็ดีใจ ข่อยก็ฟ้อนนั่นเลขมันเลยออก 53 ข่อยเลยว่าบ่ซื้อดอก พ่อใหญ่ทองใสบ่รอว่าซั่น บ่นะ นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย งวดนี้ ก่อนหลังจากเลขออกเรียบร้อย ฝันกินยูทูบอีกนะคะ พี่น้องนะคะ ยะ
โอ้โหได้แบบนี้
เจ้าย่านจะปิดเลย
อย่ามาฮอดผู้ขาเด้อ อย่ามาฮอดผู้ขาเด้อ
เสร็จแล้วอ่านกินยูทูบผู้ใด ไอ้อีหลี
โอ้ย เวียนมา เวียนมาแล้ว
เวียนไกลแล้ว ใกล้ฮอดบ้านแดงแล้วพี่น้อง
อ้อมๆ มาแล้ว
อ้อมมาแล้ว ฝันว่า โอ้ยนะคะ มากอดมาหอมผู้ขาแล้วเบิ่งหนวดแล้วใส่นะคะ ข่อยจนแบบว่าเกือบแม่นในห้องอุ้ยเพิ่นนะคะพี่น้อง โอ้ยยังเหลือน้อยเดียวนะคะ
เว้าเป็นตาย้านแท้
แม่น เกือบแม่นในห้อง ว่าอุ้ยเพิ่น เออนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่นนอนนำข่อยเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ผู้เมียน่ะเฮ็ดกับข้าวให้ข่อยกิน เออ นอนนำเรียบร้อยแล้วข่อยสิบ่อยากตื่นบัดทีนี้ บ่อยากตื่น ตื่นขึ้นมา แล้วนอนนำแล้ว แล้วเขียนเลขให้พ่อใหญ่ เออ หาอัน 615 ก็มันน่ะ เออ เออ 615
516 เดี๋ยวนี้
เอิ้น 516เออเพราะว่าอีหยัง เพิ่นเขียนเลขให้ตัวนี้นั่น516 615อันนี้อันเดียวกันคือเก่า
ซับไปซับมา
เออซับไปซับมาหลังจากนั้น2-3มื้อมันใกล้สิฮอดวันพระฝันเห็นพ่อใหญ่ทองใสอีกบัด
เนี่ย
เอาเจะมาฝันเห็นเราดูแท้
เอายังไม่ได้กินดูก็โม
ยังว่าข่อยได้กินดูก็
เออ แม่นละจ้อยเบิดแล้วบ่
ฝันว่าพ่อใหญ่ทองใสมานอนน้ำข่อยโอ้ยพี่น้องเลยก็ตื่นขึ้นมาข่อยจะมาอกมายังนะแต่มันเป็นน้ำพ่อใหญ่อันนี้เราเบาหวานขึ้นหลายเขาว่าจะได้ตายแต่เราตายบ่เกิดบ่เงยจังเตือเขาว่าจังซี่กูแล้วไม่ได้ฝันกินอีหยังน้ำหมูฝันได้ไปนอนแต่น้ำแต่ผู้ชายบัดทีนี้ ฝันนะพ่อใหญ่ท้องใสมานอนน้ำข่อยมากอดมาหอมแล้วเรียบร้อยโอ้ยข่อยก็เลยดีใจเบิดว่าแล้วมาอีกแล้วแล้วมาอีกแล้วว่าซั่น
งามที่เนาะ
ยามว่าซั่นนะยามของน้อยบ่ได้ยามของใหญ่น้ำโอจังเทีย
เอาตัวเลข
เอานะคะ นอนน้ำเรียบร้อยนะคะพี่น้องนะคะเขียนเลขให้18 ซึ่งบ่แม่น3 ตัว
โอ้ สองตัว
นี่แหละ2
แต่
ผู้
ตัว
ว่างวดก่อนแล้วเขียนให้สาม
หนึ่งให้สามผู้หนึ่งให้สอง
3 ตัว735 แมนวันนี้เราเขียนให้18นั่นล่ะ
ถือ53
มันเลยเป็นตัวเลขตัวนี้
ตัวเดียวโคโลตัวนี้
มาที่นี่เขาตีของไปยิ่งเขาเป็นจีเนาะนะคะมองเหี่ยวของอัน นั่นน่ะเป็นหนึ่งแม่นบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาคักเลย
ผู้ชายกับอันน้ำหาน้ำหกนะก็เลยคิดว่าป่ะสิโตคันเลขบ่ออกในงวดนี้ระวังสองคนนี่
อย่าให้กูพ่อติ
ง่ายกูพ่อเขาว่าจัง
โอ้ยพี่น้อง
ตัวเลขตัวเลข
นี่เลยนะคะตัวเลขนะคะพี่น้องนะคะ
อันนี้คือเลขฝัน
อันนี้คือเลขฝันนะคะ
นี่เลขฝันก่อนเด้อ
นี่เลยนะคะ อ้าวนะคะ
นี่เลขฝัน
651บ่
นี่แหละมีสำนีเลยที่ฝันมา
615 516 516 โอ้ยบ่าวแหล่บอกสองเสียยังกลับ
นี่แหละ 516
ยังผิดสองเที่ยว่า
ตัวเลขมัด
นี่เลย
ติ
เราอ่านท้ายไป
นะคะ นี่เลยนะคะ
และ 18
เห็นชัดเจนนะคะเห็นชัดเจนนะคะ
มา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 
เอา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอค่ะ
มื้ออื่นให้ พักกัน อาจารย์ลอกลง
บอก
เดี๋ยวปากดังพี่น้องคอยสิว่าสู้ฟัง
เอาอันนั้นมาให้น้ำแน่
มาเอาสายทหารมาบาดเนี่ย
นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ
อันนี้เป็นฝันเนาะเจ๊เนาะ
อันนี้เป็นฝันนะคะ
อืม
หยุดจึก
แล้วทีนี้นะเลขวอกลงเลข ล็อกวงในเม็ดเดียวด้วยนะคะพี่น้องนะคะ
ตามด้วยเลขล็อกวงใน
แมน
อยู่ในคลิปนี้เลย
อยู่ในคลิปนี้เลย
อ้าวพี่น้อง
ตามด้วยเลขล็อกวงในนะคะเม็ดเดียวขอรอเข็นๆนะคะมักกะจัดบ่มักกะบ่ต้องจัดเพราะว่ามันต้องจัดคือเก่า นะคะต้องเผาๆมืออื่นนะคะพี่น้องนะคะ
อาจารย์ลอกบอก
อาจารย์ล็อกวงในนะคะเม็ดเดียวเลยนะคะที่นำเสนอมานะคะเตรียมแน่ นี่เลย
อ้าว
นี่เลย
918
918 เม็ดเดียวแข็งๆนะคะพี่น้องนะคะ
ล็อกวงใน
ซึ่งตรงกับเลขผีบ้าฝันว่าพ่อใหญ่ทองใสนะคะมาตึงแล้วมันเขียนให้เลยนะคะ
91
พี่น้องนะคะ
อืม
18เนาะเจ๊
18 เนาะ
นี่เลยนะคะ
อืม
แต่สายทหารงวดนี้มีสามใบ
มีสามใบซึ่งแปลกมากเลยนะคะ ปกติแล้วจะมีสองใบเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่า บ่แน่เด้ค่ะ ใบทหารทั้งสามใบอาจจะกอดมาน้ำกันทั้งสาม
แมนปกติแล้วปล่อยเข้ามาแล้วมันจะมานำกันออดลอดเลยนะคะ
อาจจะ
เอาอีกแล้ว
นั่น
อวยมาหาหน่อยค่ะ
เอาอีกแล้ว โอปอไปเตะรถอีกแล้ว
อนกยุงมันห้อง
เห็นรถไผ
ออกออกว่าซั่นเจ๊
ออกออกคนนะ
เอาตัวเลขยังไม่ได้เห็นหมดอยู่ เอาซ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 าให้มุมนั่นแล้วก็คอยมาก
ควนในสินา
เอาหมุนมาหมุนมา
เอาแนมไป
อันนี้ส
ล็อกวงใน
มีฝันสำนี่
ายทหารกับล็อกวงในแมันบ่
แมนอันนี้ของพี่บายุพี่
เอาเลขฝันอยู่นี่นะครับถ่ายคลิปแล้ว
เอออันนี้เป็นเลขฝัน
นั่นเลขสารแน่เนาะ
มันมันกันเด้อ
อ๋ออันนี้เลขสารแน่อันนี้เลขของเจ้าของเลย
ครับ
แน่ๆแล้วก็เลี้ยวซาดเลยบัดที่นี่
มันมันกันครับ
ฝันเลขฝันกับฝันอ่านอยู่อ่านกิน
เพราะ แม่เลขฝันเจ้าของ อ่านอยู่อ่านกินเจ้าอย่ามาไกลข่อยเด้อพ่อใหญ่เหล่พ่อใหญ่เฮฮาโอปอหนีจากข่อย
<laughs> เอาเป็นแนวทางนะคะ
ลงคาถาให้แน่เจ๊
ชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ
อมน้ำมตัดเสียบ่
เอาเฝ้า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 
แน่
เอาอมอม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอม
ให้กูอมไว้ไว้ใน